อยากมีความสุข อยากประสบความสำเร็จ แต่เอ๊ะทำไมมันถึงเหมือนกินข้าวสุกๆดิบๆกำลังจะถึงอยู่แล้วอ่ะแต่ทำไมมันถึงเหมือนไปไม่ถึงสักที มันเป็นอะไร บางคนนะคะไปงานสัมมนาเจ๋งๆ บางคนหาหนังสือ How to ดีๆอ่าน บางคนได้ฟังคลิปสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันดี มันฟินอยู่ช่วงช่วงหนึ่งเลยนะคะ ดีอยู่ สามสี่ วัน แล้วสักพักมันก็วนกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีก เป็นอีกแล้ว เป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว รู้สึกเหมือนเดิมอีกแล้ว เคยเป็นแบบนี้ไหมคะ โค้ชเคทนะคะ โค้ชคนมามากกว่า สองร้อย คนนะคะ ส่วนใหญ่เป็นหญิงไทยในต่างแดน และปัญหาที่โค้ชเคทเจอบ่อยๆ บ่อยมากเลยนะคะ ก็คือ เอ๊ะ โค้ชเคทเราอยากมีความสุขอะแต่ทำไมมันเหมือนชีวิตมันเหมือนกับมันสุกๆดิบๆอะหรือว่าบางคนก็บอกว่าเนี่ย ก็ดูเหมือนจะไปได้ดีนะ ทำอะไรตั้งหลายอย่าง เอ่อ มีเงินหลายอย่างประสบความสำเร็จระดับหนึ่งเลย แต่มันเหมือนกับว่ามันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันไปไม่สุดนะ บางคนก็แบบว่าบริษัทนั้นหรืองานนั้นก็มีเหตุให้จะต้องหยุดงานไป มันเหมือนกับอีกนิดนึงอ่ะ อีกนิดนึง ทำไมเราถึงไม่สามารถไปถึงเป้าหมายนั้นได้สักทีนึง เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า ก่อนที่มันจะมาเป็นพฤติกรรม ของเราในวันนี้ หรือกลายเป็นนิสัยเป็นอารมณ์ของเราในวันนี้ ส่วนใหญ่เลยนะคะ มันเกิดประสบการณ์ในอดีต นะคะ เรียกได้ว่าประสบการณ์ในวัยเด็กนะคะ หนึ่งถึงสิบ ปีมีผลกับพฤติกรรมความรู้สึกนึกคิดของเราในวันนี้อย่างมากถึงมากที่สุดเลยค่ะ คือ คือคนเรามันจะมีเขาเรียกว่าความคิดเนาะ หรือบางทีโค้ชเคชอบพูดว่าจิตรู้สำนึก แล้วก็มีอารมณ์นะคะ ก็คือ จิตใต้สำนึก ในที่นี้เคสพูดถึงคำว่าความคิดกับอารมณ์แล้วกันนะคะ ตอนที่เราเป็นเด็กอะเวลาเราเจอสถานการณ์อะไรต่างๆอะที่มันกระทบจิตใจของเราอะกระทบอารมณ์ของเราอย่างรุนแรงอะด้วยความที่เป็นเด็กอะตรงสมองส่วนความคิดนะคะ เราอะยังไม่ค่อยได้ใช้มาก เวลามันเกิดเหตุมันกระทบกับเราปุ๊บอะเวลาเจออารมณ์ของความรู้สึกโดดเดี่ยวถูกทิ้ง หรืออารมณ์ความรุนแรงที่เห็นอยู่ข้างหน้าของเรา ไม่ว่าเด็กคนนั้นนะคะ จะกลายเป็นเหยื่อเอง หรือว่าเด็กคนนั้นเป็นคนที่เป็นที่ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งสองบริบทนี้นะคะ เด็กคนนั้นได้รับอารมณ์กระแทกเข้ามาที่รุนแรงเช่นเดียวกัน พอมันเข้ามาแล้วก็เป็นอารมณ์ที่รุนแรงอะค่ะ มันไม่ได้ผ่านระบบระดับความคิด มันวิ่งเข้ามาที่ระดับอารมณ์เลย พอเข้ามาในระดับอารมณ์ปุ๊บ เกิดอารมณ์ข้างในบางอย่าง พอเกิดอารมณ์ข้างในบางอย่างค่ะ เขาเกิดข้อสรุปบางอย่าง ข้อสรุปเนี้ยนะคะ เขาไม่ได้รู้ตัวด้วยนะคะ เช่น เพราะฉันไม่มีคุณค่าใช่ไหม พ่อแม่ถึงทิ้งฉันไป เช่น เพราะฉันยังไม่ดีพอใช่ไหม แม่ถึงไม่เคยชมฉันเลย พ่อถึงไม่เคยชมฉันเลย อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะว่ามันเกิดข้อสรุปในใจของเราอ่ะบางอย่างเกิดขึ้น และไอ้ข้อสรุปนี้แหละค่ะ มันอยู่ในระดับอารมณ์ และในอารมณ์เนี่ยค่ะ เพราะถ้าในแง่ของ เอ็น แอล พี นะคะ เรียกว่ามันเป็นการโปรแกรม มันโปรแกรมสิ่งเหล่านี้ค่ะ ลงไปในระดับของจิตใต้สำนึก หรือในระดับของอารมณ์เรียบร้อยแล้ว และไอ้สิ่งสิ่งนี้มันถูกโปรแกรมและมันไม่เคยเปลี่ยนแปลงข้อมูลเลยนะคะ มันเคยอยู่ยังไงในวัยเด็กอาจจะเป็นหกขวบเจ็ดขวบหรือว่าสิบขวบก็ตามนะคะ มันเคยอยู่ยังไง มันเคยให้ข้อสรุปแบบไหน มันก็อยู่ในนี้แหละค่ะ ในอารมณ์ของเราอะค่ะ จนวันนึงเราโตขึ้น เราเรียนหนังสือ เราอาจจะ มีคนสอนหรืออะไรก็ตามนะคะ เราก็เริ่มใช้ความคิด เยอะขึ้น เยอะขึ้น เราใช้ความคิดในการวิเคราะห์หาเหตุหาผลนะคะ ใช้ความคิดในการตัดสินใจใช่ไหมคะ จนพอเราโตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ สิ่งที่มันอยู่ข้างในของเราอะค่ะ ที่มันถูกโปรแกรมจากอารมณ์ของเราอะ เอ่อ มันสะสมมาแล้วก็กลายเป็นพฤติกรรมของเรา พฤติกรรมโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ บางครั้งมันเป็นพฤติกรรมอัตโนมัติน่ะ มันเกิดจากการ programming ตั้งแต่วัยเด็ก แล้วมันผลักดันออกมาให้มันกลายเป็นพฤติกรรมของแต่ละคนเนี่ยค่ะ บางคนก็เหมือนกับทำไมชีวิตเหมือนตัวเองขาดหาย ไม่ ไม่เคยมีความสุข บางคนทำไมฉันต้องทำงานหนักขนาดนี้ บางคนก็เหมือนกับ ชีวิตต้องใช้ความพยายามมากๆเลยอะ ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากการโปรแกรมในระดับอารมณ์ตั้งแต่วัยเด็กเลยค่ะ อันโค้ชเคทมีคำอธิบายค่ะ สิ่งที่เราไปแสวงหางานสัมมนาหรือว่าคำตอบจากหนังสือ How to ต่างๆค่ะ พอเราเข้าใจเราเก็ต เราเข้าใจ แล้วว่าเป็นยังไง เราเข้าใจที่ระดับความคิดค่ะ เพราะเราเราโตขึ้นอ่ะ เวลาเราอ่านเรารับข้อมูล หรือว่าเราได้ฟังอะไรอ่ะ เราฟังในระดับที่แบบสติตื่นรู้อะค่ะ เวลาเราฟังในระดับสติตื่นรู้อะ คือเราฟังด้วยสมองนะคะ เราฟังด้วยสมอง เราฟังด้วยความคิด เวลาเราตัดสินใจที่จะเข้าใจที่จะถึงบางอ้อ แล้วก็อ๋อ อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว เราก็เข้าใจระดับความคิด โค้ชเคทขอเปรียบเปรยว่าเราอ่ะ เรามีแผล เรากำลังจะทายา แต่เราเอายามาทาในระดับความคิด แต่บาดแผลความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในวัยเด็กอ่ะ มันเกิดขึ้นในระดับอารมณ์ นึกออกไหมคะ ความเจ็บปวด การให้ข้อสรุป ความรู้สึกแย่เกิดขึ้นในวัยเด็กคือระดับอารมณ์ แต่พอเราโตขึ้นเราฟังฟังฟังปุ๊บ เรากลับมาให้ข้อสรุป แล้วก็ say yes มาระดับความคิด กลายเป็นว่าเรามาทายาระดับความคิด แต่มันเจ็บที่ระดับอารมณ์ แล้วมันจะหายไหมคะ ทางออกที่ดีที่สุดและเร็วที่สุดนะคะ คือการที่เราได้เข้าไปให้ข้อสรุปใหม่กับระดับของอารมณ์ อารมณ์ที่เราเคย programming อะไรเอาไว้อะค่ะ เราโปรแกรมอะไรเอาไว้ เราจะต้องกลับเข้าไปและ programming ระดับอารมณ์และความรู้สึกใหม่ แต่ประเด็นคืออารมณ์นี้มันเกิดขึ้นในวัยเด็กอะบางคนผ่านมา ยี่สิบ บางคนผ่านมา สามสิบ สี่สิบ ปีอะแล้วมันจะกลับเข้าไปให้ข้อสรุปได้ยังไงนะคะ โค้ชเคทจึงอยู่ตรงนี้ไงคะ นั้นกระบวนการตรงนี้นะคะ มันจึงเป็นกระบวนการที่เกิดการโค้ชเกิดขึ้น แล้วการโค้ชในลักษณะของการย้อนเวลากลับไปอะค่ะ ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อที่เรานะคะจะสามารถแก้อารมณ์ที่มันเคยถูกโปรแกรมเอาไว้ในวัยเด็กได้นะคะ เขาเรียกว่ากระบวนการการไปปลดล็อกนะคะ กระบวนการนี้นะคะจะเข้าไปรองรับนะคะ อารมณ์ของความรู้สึกโดดเดี่ยว ความเจ็บปวด โศกเศร้าพิไรลำพันธ์ในวัยเด็กของเด็กคนนั้นนะคะ โอบกอดเขาด้วยความรู้สึกความรักและความเข้าใจนะคะ ให้กำลังใจใหม่ ให้ข้อสรุปใหม่กับเขา และให้ความหวังใหม่ เพื่อที่เขาจะกลับมา เมื่อเสร็จกระบวนการนี้นะคะ เพื่อนๆจะรู้สึกว่าเหมือนเด็กน้อยคนนั้นได้รับการเติมเต็มบางอย่าง เด็กน้อยคนนั้นได้ถูกโอบกอดอารมณ์ของความเจ็บปวดในวัยเด็กเอาไว้ เด็กน้อยคนนั้นได้รับความเข้าใจ นี่คือกระบวนการการปลดล็อก และกระบวนการปลดล็อกนี้นะคะ จะทำให้เพื่อนๆได้รู้สึกรักตัวเองมากขึ้น มีพลังมากขึ้น และก็ให้ข้อสรุปที่ดีกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นในวัยเด็ก และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมีความสุข และได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เพื่อนๆคาดหวังค่ะ โค้ชเคทนะคะ เปิดโอกาสในการที่จะให้เพื่อนๆนะคะทักมาใน inbox นะคะ เพื่อที่จะโค้ชฟรี สามสิบ นาที การโค้ชฟรี สามสิบ นาทีจะทำให้เพื่อนๆเห็นอาการและเห็นสาเหตุนะคะว่าทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ ทำไมเราถึงเจอกับเรื่องแบบนี้ โค้ชเคทนะคะ ได้รับการรับรอง Certified Master Coach นะคะ จาก American Board of เอ็น แอล พี ทางด้านการเป็นโค้ชบำบัดนะคะ ทางด้านการโปรแกรมจิตและการโปรแกรมสมองนะคะ ทักโค้ชเคทมาค่ะ และโค้ชเคทจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปหาสาเหตุร่วมกัน